สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ครูมงคลหรือครูปิ๊งนะครับจะมาสอนเรื่อง สร้างเสริมสุขภาพนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับบทที่หนึ่งนะครับสิ่งแวดล้อม นะครับสาระสำคัญ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีผลต่อสุขภาพของเรานะครับการที่เรา ไม่ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพ ดังนั้นเราต้องรู้จักป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งแวดล้อมหมายถึงนะครับมาดูสิ่งแวดล้อมคืออะไรกันนะครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นต้นไม้สัตว์แม่น้ำ อากาศเป็นต้น และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่น บ้านเรือนถนนสะพานโรงงานเป็นต้น นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู จากภาพนักเรียนเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมใดเพราะอะไรนะครับ ภาพที่หนึ่งเป็นไงครับ ภาพที่สองมีต้นไม้ ภาพที่สาม เป็นบ้านนะครับที่มีขยะเยอะนะครับ จากภาพนะครับนักเรียนคิดว่านักเรียนอยากจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนครับเพราะอะไรครับ ภาพที่หนึ่งเป็นไงครับ ภาพที่หนึ่งเป็นไงฮะ มีแหล่งน้ำนะครับมีแหล่งน้ำที่สะอาดไม่เป็น แหล่งสะสมของเชื้อโรคที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ ต่อไปภาพที่สองเป็นไงครับ ภาพที่สอง มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ เพราะอะไรครับมีต้นไม้มากทำให้มีอากาศบริสุทธิ์ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพนะครับ ต่อไปภาพที่สาม ภาพที่สาม นะครับมีขยะเยอะเลยนะครับภาพที่สาม อาจจะทำให้นักเรียนมีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับเจ็บป่วยง่ายนะครับเพราะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ มี เชื้อโรคสะสมนะครับ อาจจะทำให้นักเรียน เป็นโรคต่างๆนะครับ ดังนั้น นักเรียน คิดว่านักเรียนจะเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนครับ หนึ่งกับสองแน่นอนนะครับหนึ่งกับสองแน่นอน ดังนั้นนักเรียนเลือกได้นะครับเลือกได้ถ้านักเรียน แถวบ้านมีขยะเยอะนักเรียนสามารถเก็บกวาดให้สะอาดนะครับปลูกต้นไม้ นะครับเพื่อให้มี ออกซิเจนมากขึ้นนะครับไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของเรา ร่างกายจะแข็งแรงสุขภาพดี ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆเช่น สถานที่มีอากาศบริสุทธิ์แหล่งน้ำที่มีน้ำดื่มน้ำใช้สะอาด นะครับเป็นต้นดังนั้นเราควร ที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อย่างให้อย่าให้ถูกทำลายนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับประเภทของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งสิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติ นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยคือ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ที่มีชีวิตนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีแบ่งได้ดังนี้ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับบรรยากาศ นะครับหมายถึงอากาศที่ห่อหุ้มโลก ประกอบด้วย ก๊าซชนิดต่างๆเช่น โอโซนไนโตรเจนออกซิเจน นะครับ อาร์กอนคาร์บอนไดออกไซด์ฝุ่นละอองและไอน้ำนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง อุทกภาคนะครับหมายถึงส่วนที่ เป็นน้ำทั้งหมดของพื้นผิวโลกได้แก่มหาสมุทรทะเลแม่น้ำ นะครับ ต่อไป หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับธรณีภาคหรือเปลือกโลกหมายถึงส่วนของโลกที่ เป็น ของแข็งห่อหุ้มโลกของโลกนะครับห่อหุ้มโลกประกอบไปด้วยหินและดิน นะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ ประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับสองสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูแบ่งได้เป็นสองประเภทดังนี้ นะครับ สองจุดหนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมได้แก่ บ้านเรือนถนนสนามบินเขื่อน โรงงานวัดมัสยิดได้เลยนะครับ สองจุดสอง สิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม ได้แก่ ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ศาสนากฎหมายและ กฎหมายระบบเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง เป็นต้น นะครับ สรุปคือนะครับสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับทุกสิ่งทุกอย่างอากาศดินฟ้าอากาศ นะครับรถยนต์ต้นไม้เก้าอี้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับต่อไป เป็นการบ้านนะครับเป็นการบ้านให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นะครับ ข้อหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสิบข้อนะครับให้นักเรียนตอบมานะครับ ข้อสองสิ่งที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นนะครับสิบข้อ นะครับให้นักเรียนลอกโจทย์นะครับเขียนลงสมุดสุขศึกษานะครับก็ส่งตามที่ครูได้กำหนดเอาไว้ นะครับ แล้วก็ วันนี้ นะครับก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนนะครับ วันนี้ครูก็ ขอลานะครับเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ